สุขกายสบายใจ พูดถึงเรื่องสุขกายสบายใจ เด็ก คนรุ่นใหม่ เขาเข้าใจแต่เรื่องสุขกาย สบายใจหมายถึงสุขใจนั้น เขาเข้าใจเหมือนกัน แต่เข้าใจต่างจาก ผู้ ที่ มีประสบการณ์ชีวิตผ่านโลกมายาวไกล คือวัยเด็กนี่ต้องการ ความสุขแบบโลดโผน สุขแบบได้สัมผัสนั่นสัมผัสนี้ แต่สุขของผู้ใหญ่ ต้องการสุขจากความสงบมากกว่า เพราะว่า ผ่านประสบการณ์ ผ่านวัตถุมาเยอะ แล้วก็ ในที่สุดก็ อยากอยู่กันแบบสงบสงบ เพราะถ้ามีความสงบก็จะพบความสุข เพราะฉะนั้นการที่จะบอกให้เด็ก มานั่งสมาธิ มาทำใจให้สงบ มาสัมผัสธรรมะนี่ ค่อนข้างจะยากเว้นแต่ว่าเด็กนั้นเขาจะมีบุญมีวาสนาบารมี ที่ได้สร้างสมมาเป็นเวลา นานพอสมควร อาจจะสร้างสมข้ามภพข้ามชาติมา เราจะเห็นว่า มีเด็กบางคน ที่เขาชอบในเรื่อง ความสุขใจ สุข จากการได้สัมผัสธรรมะ แล้วจิตใจใฝ่คว้าหาธรรม ซึ่งก็มีเด็กน้อยแต่มีอยู่ เด็กส่วนมากก็คือจะกลางๆนั้นก็ได้นี้ก็ได้ แต่เด็กอีกส่วนมากอีกกลุ่มหนึ่งนั้น ต้องการ สัมผัสทางตาทางหูทางจมูกทาง ปาก ทางกาย เรียกว่ากามคุณห้า ได้เห็นรูปสวยๆได้ฟังเสียงไพเราะ ได้ดมกลิ่นหอมๆได้ลิ้มชิมรส ที่ถูกใจ กายได้สัมผัส สิ่งที่ดีๆเขาชอบ แต่ผู้ใหญ่เนี่ยต้องการสงบมากกว่า เพราะฉะนั้น เขาจึงแสวงหาความสงบ พอแสวงหาความสงบพบความสุข ซึ่งสามารถที่จะพบได้ เราไม่ต้องปฏิเสธ บางทีผู้ใหญ่ก็ต้องการแบบเด็ก แต่บางทีเด็กก็ยังต้องการแบบผู้ใหญ่เหมือนกัน พิจารณาดูให้ดีนะ อยากมีชีวิตที่มีความสุข ต้องทำใจให้สงบ